อืม นุ่มนัวเค็มมันหอมอร่อยมาก เพื่อนๆเคยกินหรือยังคะ มันทำง่ายมากๆ ดีมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเต้าหู้สดยำหอมแดงนะคะ โอ้ยแบบคือเป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่แบบตัดสินใจลองทำเมนูนี้นะ เต้าหู้สดที่ว่านี่ก็คือเราทำเองนะคะ สูตรนี้ก็คือเป็นสูตรใหม่นะคะ ก็คือจะนุ่มนัวกินไปแล้วเหมือนครีมชีสเลย แล้วก็ที่สำคัญคือทำง่ายมากๆนะคะ ทำในช่วงเช้านะคะ สายๆก็ได้กินแล้ว แต่ก่อนที่จะยำเต้าหู้นี่นะคะ เราก็จะต้องมีเต้าหู้ก่อน และเต้าหู้สดที่ว่านี้ก็จะต้องทำเองด้วยนะคะ แต่ใครจะซื้อเต้าหู้มาทำก็ได้ แต่ว่าอยากให้ลองทำเองสักครั้งก่อน ลองกินเต้าหู้ที่เราทำเอง รับรองต่อไปเพื่อนๆจะไม่ซื้อเต้าหู้กินอีกเลย ทำครั้งเดียวนี้นะคะ จะได้ สามถึงสี่ เมนูเลย เราจะใช้ถั่วเหลืองนะคะ สองถ้วยตวง ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำแช่ข้ามคืนเลย แล้วก็พอเช้ามาเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็คือล้างถั่วให้สะอาดอีกรอบจนน้ำใสนะคะ จนสะอาดจนที่เพื่อนๆพอใจเลยนะคะ ใครมีเครื่องปั่น ใครมีเครื่องทำน้ำเต้าหู้สามารถทำได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องแยกกากน้ำผลไม้นะคะ ที่เรามีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันจะเหมือนโม่เลยนะคะ เครื่องนี้มันจะทำงานเหมือนโม่แป้งเลย ถ้าเกิดใครรู้จักโม่แป้งเนาะ แต่ว่ามันดีหน่อยตรงที่มันแยกกากแล้วก็แยกน้ำออกไปเลย เราไม่ต้องมาแบบกรองอีกรอบหนึ่งนะคะ และวันนี้ก็เป็นสูตรพิเศษนะคะ วันนี้เราจะใส่มันฝรั่งลงไปด้วยหนึ่งหัว สูตรนี้มีใครเคยลองหรือยังคะ การใส่มันฝรั่งลงไปด้วยเนี่ยจะทำให้ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวสัมผัสของนมถั่วเหลืองแล้วก็เต้าหู้เนี่ยนุ่มแล้วก็คงตัวดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ต้องลองนะคะ เดี๋ยวผลลัพธ์ในช่วงท้ายคลิปนะคะ สัดส่วนที่ใช้ก็คือถั่วเหลืองแห้งนะคะ สองถ้วยไปแช่น้ำให้อิ่มตัวเต็มที่เลย หลังจากอิ่มตัวเต็มที่เนี่ยเราจะเติมน้ำสะอาดลงไป สาม ลิตรด้วยกันนะคะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็จะทยอยใส่ถั่วและก็น้ำลงไปในปริมาณที่เท่ากันนะคะ เช่น ถั่วหนึ่งช้อน น้ำหนึ่งช้อนประมาณนั้นนะคะ ก็จนน้ำและถั่วหมดไปพร้อมๆกันนั่นเอง พอทำไปแบบนี้นะคะ ก็จะแยกกากแยกน้ำออกไปให้เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กากสามารถนำไปทำคุกกี้ นำไปทำทอดมัน นำไปทำแบบเออใส่ต้นไม้ก็ได้นะคะ เป็นปุ๋ย หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ใส่นมลงไปคนตลอดนะคะ ระวังว่ามันจะ เอ่อ ระวังมันจะไหม้ที่ก้นหม้อนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ได้นมถั่วเหลืองร้อนๆแล้วนะคะ ใครหิวก็สามารถดื่มได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเต้าหู้ต่อเนาะ เดี๋ยวมันจะหิวจัดจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวที่เหลือที่จะทำน้ำเต้าหู้นะคะ เราจะใช้ปริมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร และเราก็จะใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ผสมน้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ คนให้เกลือละลายดี เพื่อนๆอาจจะลดเกลือลงนิดหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเค็มไปนะคะ พอตอนทำเสร็จแล้ว เราก็จะเทส่วนผสมของเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูเนี่ยลงไปในน้ำเต้าหู้ คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ พักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาตกตะกอนลง แล้วก็ให้น้ำเต้าหู้เนี่ยเย็นสนิท อันนี้เป็นพิมพ์สำหรับบีบเต้าหู้นะคะ แล้วก็จะมีผ้าขาวบาง ใครไม่มีพิมพ์แบบนี้ก็สามารถใส่ตะกร้า เป็นพวกตะกร้าขนมจีนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาตามวัตถุดิบที่เรามี แต่ว่าจะต้องมีรูระบายน้ำออกนะคะ ตอนนี้เต้าหู้ของเราก็ตกตะกอนแล้ว แล้วก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่พิมพ์เลยค่ะ แล้วก็กดตัวล็อกนะคะ เขาจะช่วยบีบน้ำเต้าหู้ออกก็จะได้มีความเฟิร์มยิ่งขึ้น น้ำเวย์หรือว่าน้ำที่แยกตะกอนออกจากเต้าหู้เนี่ยสามารถทานได้นะคะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ สามารถเอาไปทำเป็นน้ำซุป เวลาเราทำโจ๊กทำพวกโจ๊กข้าวโอ๊ตอะไรแบบนี้นะคะ น้ำเวย์อันนี้ก็คือทำได้เลย หรือว่าจะนำไป หุงข้าวนะคะ เวลาเราหุงข้าวก็ใส่น้ำเวย์อันนี้ลงไปก็จะเพิ่มประโยชน์ได้ เวลาเราทำแพนเค้กทำส่วนผสมต่างๆที่จะใช้น้ำก็สามารถใช้น้ำตัวนี้ ผสมได้เลยค่ะ ก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเก็บก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้ สำหรับเต้าหู้นะคะ ถ้าอยากให้เฟิร์มกว่านี้ก็สามารถนำเข้าตู้เย็นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรีบจะทานสักประมาณสองชั่วโมงก็ทานได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะยำแล้วนะคะ เต้าหู้โฮมเมดของเรา เป็นยังไงคะ ทำง่ายไหมคะ จริงๆก็ทานได้เลยเนาะ เราลองชิมดูแล้วก็จะเค็มๆเปรี้ยวๆ คล้ายๆครีมชีสเลย เราว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะต้องลดเกลือลงอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลดน้ำส้มลงอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเริ่มยำเต้าหู้กันแล้วนะคะ เราจะใส่หอมแดงกระเทียมพริกซอยลงไป ใครจะใส่พริกป่นเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ซอสถั่วเหลืองน้ำมันงาลงไป โรยต้นหอมผักชีก็ได้ถ้ามี ก็เป็นการเพิ่มสีสันเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือจะแบบอร่อยมาก ฟินมากนะคะ เมนูนี้ก็คือเราทำซ้ำแน่นอนนะคะ คือเรายัง แบบยังติดใจอยู่เลยนะคะ ในขณะที่แบบเออเราทำไปพากไปเนี่ยเรายังแบบว่าสัมผัสได้ถึงความเนื้อเต้าหู้ที่ได้เนี่ยจะเป็นเนื้อเต้าหู้ที่ไม่แน่นจนเกินไปนะคะ เพราะมันไม่ใช่แบบอุตสาหกรรมเนาะ เป็นแบบที่เราทำเอง เราไม่เคยกินเต้าหู้ที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนนะคะ ครั้งแรกที่เราทำก็คือประทับใจเลย แล้วเราก็จะทานกับข้าวกล้องแล้วก็ข้าวสาลีหุงนะคะ คือจะแบบว่าโอ้โหฟินสุดๆเลยนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ เราอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆหันมาทำอาหารทานเองนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเต้าหู้นะคะ มันก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ อยากให้ทำเป็นอาหารพวกโฮมเมด ทำง่ายๆ ปรุงน้อยๆนะคะ แล้วก็ทานอาหารในปริมาณที่พอดีนะคะ ไม่ไม่มากไม่แน่นท้องจนเกินไปนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพของเราให้แบบว่ายืนยาวเนาะ และตอนนี้เราเองก็แบบเออจะเริ่มปรับปริมาณอาหารที่ตัวเองรับประทานแล้วนะคะ ก็คือรับประทานให้น้อยลงนะคะ ให้ร่างกายของเรามีโอกาสได้แบบซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายบ้างเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ ร่างกายก็จะใช้พลังงานไปกับการย่อยอาหารนะคะ ก็ตอนนี้จะรับประทานให้น้อยลงนะคะ แล้วก็จะพยายามปลูกผักทานเอง ทานอาหารออร์แกนิกปลอดสารพิษประมาณนั้นนะคะ ก็จะพยายามเป็นการดูแลตัวเองเนาะดูแลร่างกาย เราก็เลยอยากจะแบบเออมาเล่าให้เพื่อนๆได้ รับฟังกันด้วยนะเผื่อจะเป็นไอเดียเนาะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครได้ลองทำแล้วนะคะ เมนูนี้ยำเต้าหู้หอมแดงรวมถึง น้ำเต้าหู้ที่ทำเองด้วยเนาะก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า